พูดสิ ถ่ายแล้ว เอาเร็วๆเอาสวัสดีครับสิ
อ่ะสวัสดีก่อน เอามือมา
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาทำอาหารครับ
อ่า สวัสดีคร
เขินนะวันันี้ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์หรอก
บ เอาช่วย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 เอาสวัสดีครับ ช่วยช่วยดิ
เอาพูดวันนี้จะทำอะไรครับ
วันนี้จะทำอาหารครับ
โอ้โห
อ่าทำอาหารอะไร
ทำอาหารอะไรล่ะครับ
มีมีเมนูอะไรบ้าง
เมนูไข่เจียวไข่
โอ้
โอ้ยสุดยอดเลย
ดาว
ไข่เจียวไข่ดาว
ใส่อะไรบ้าง
ขั้นแรกใส่อะไรบ้างอ่ะ
ไข่ไข่ไข่ดาว
ใส่ใส่ไข่เออ
แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสอะไรบ้างอ่ะ
บดปรุงพริก
ใส่พริก
ใส่พริก
ใส่พริกด้วยเหรอ อ๋อ
แล้วแล้วเอาหมูลงไปใน
อ้าว ใส่งูด้วยเหรอ
เอา ใส่หมูด้วยเหรออ๋อทอดไข่ยังไงวะ
ใส่หมูด้วย
อ๋อ เมนูใหม่นี่มา ทอดไข่ใส่หมู
เดี๋ยวเราจะใส่ด้วย เราจะใส่ด้วยจริง
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อร่อยไหมล่ะ อร่อยหรือเปล่าชิมดูสิ โอ้โห โอ้โห เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
<laughs>
แม่คุณเขาตำตำข้าวหยีอะไรอ่ะ
ทำข้าวกี่เหรอทอดข้าวกี่เหรอ
สวัสดีข้าวหยี นี่อันนี้มีด
โอเค เอาเอาสั่งบอกว่า เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ ฝากกดอะไรนะเอาฝาก
ฝากกดติดกดไลค์กดติดตามบ๊ายบาย
โอเค <laughs>